ดีค่ะอยู่กับช่องต้นไม้ชาแนลต้นไม้อยู่ตรงตลาดกุ้งอยุธยากันนะ
ตลาดโก้งโค้งอยุธยานะครับ วันนี้เรามาเดินเที่ยวที่ตลาดอยุธยานะครับ ก็ ตรงนี้เลยเดี๋ยวมาจุดคัดกรองกันก่อน
แต่ว่าเอาหัวใกล้ๆไม้ก่อน
ครับลูก ได้ อะไรนะ ได้ต้นไม้บอกว่ากินข้าวด้วยนะ เดี๋ยวให้คุณแม่จุดคัดกรองก่อนนะครับ ตรงนี้อันนี้ก็มีว่าวด้วยนะ มีว่าวต้นไม้ยังไม่เคย เล่นเลยนะครับ ไป
เคยเล่นว่าวเลย
วัดอุณหภูมิ หันมายิ้มด้วย <laughs>
โอ้
ว่าวงูต้นไม้บอกว่าวงูนะครับน้องๆ โอ้โหนี่ครับตลาดโก้งโค้งก็เป็นตลาดเก่าๆมะม่วงแมงโก
เฮ้ย นกคู่
นกฮูกนี่คือว่าวนกฮูกผีเสื้อ นะครับนี่ก็เราก็จะเดิน
ใหญ่
ไหนงูใหญ่
ใหญ่
จริงด้วยงูใหญ่ ไม่เคยเห็นนะครับ
มีพระด้วย
มีพระด้วย
งูอยู่ข้างบน
โอ้ยนี่มีว่าวงูอยู่ข้างบน ต้นไม้ไม่เคยเห็น
งูเหลือยอ่ะ หางูเหรอ
หางูตัวใหญ่มากเลย โอ้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดโก้งโค้งนะมีขนมของกินเยอะแยะมากมายเลย มีเสื้อผ้าเครื่องใช้ก็มีนะครับ
มีเยอะมาก
ใช่แล้วก็มี อันนี้อะไรขนมถ้วย นะครับขนมถ้วยนะครับน้องๆ ตอนนี้ แต่ตอนนี้หิวข้าวแล้ว
ไม่อยากให้ของเล่นหน่อย
เดี๋ยวค่อยมาดู
อยากเล่นของไหน
ตัวอะไร นี่ตัวอะไรนะ เคนจิโร่ โอ้นี่ครับ มี มากมายเลยของเล่นเยอะแยะนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนเดิม ร้านของเล่น
ตัวอะไรอ่ะ
ปิกาจู ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มกันแล้วนะครับ ทีนี้ต้นไม้ก็เดินชมของทั่วไปนะครับ ตอนนี้ลำรู้เลยจะไปไหน
ของเล่น
ที่ไหน
ของเล่น
ดูเหงื่อแตก
ของเล่น
วันนี้อากาศเลยเดี๋ยวคุณแม่ก่อน คุณแม่เราคุณแม่ก่อน ไป โอ้โหคุณแม่ ถามคุณแม่นี่คุณแม่ซื้ออะไร
คืออะไรอ่ะอยาก
โอ้โหดูเหงื่อร้อน หันมายิ้มก่อน หันมายิ้มก่อนบอกเพื่อนๆเย็นมากเลย หันมาบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว
เย็นมากเลย
หันมาบอกด้วยดิ
เย็นมากเลยเย็นมากเลย อ้าว
โอ้เย็นจนเหงื่อแตก
อ้าวดูมังกร
ไหนมังกรนี่
มังกรมังกรมังกร
ใช่นี่ว่าวมังกรนะครับมีว่าวเสือว่าวมังกร
โอ้เพนกวิน
ไหน
เพนกวิน
เป็นกวินที่ไหน
เพนกวิน
ใช่เหรอ
อันนี้เพนกวิน
โอเค
เสือ
ที่นี่เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยตลาดอะไร
ตลาด
โก้ง
โกง
โค้ง
โค้ง
โอเค
กุ้งทงกุ้งทงกุ้งทง ป๊ามันต้องเป็นแบบนี้กุ้งทงกุ้งทงกุ้งทง
โอ้โหตอนนี้
ป๊ามันเป็นแบบนี้กุ้ง
โอ้โหตอนนี้เด็กกำลังได้ของเล่นนี่กำลังมีความสุขนะครับ
กุ้งทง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 
มีความสุข นี่เอาไม่รอคุณแม่เอาอีก
กุ้งท ง สวัสดีครับแม่
เหรอ อย่าไปเล่นของพี่เขา เดี๋ยวให้กินให้หมดเลยของดองเนี่ย ไข่ยานั่นไข่เน่านะ
ไข่เน่าอ่ะ
รู้จักเปล่า อันนี้ทำจากอะไรอะครับ อ๋อเป็นผลไม้ชื่อไข่เน่า ไข่พุทรา อ๋อ ประโยชน์เยอะมากใช่ไหมครับ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแต่เป็นชื่อของเขาฮะ ชื่อของเขาคือชื่อไข่เน่าก็เอามาดองได้นะครับเอามาถนอมอาหารได้เลยนะครับ น้องๆตอนนี้คุณแม่ก็ซื้อเสร็จแล้ว
พี่
มาคุณไม้
ไปซื้อของเล่น
โอ้โหของเล่น
ลาลาลา
ค่อยๆเดินนะร้านไหนจำได้ปะ
จำได้
คุณไม้จำร้านได้ปะ
จำได้เคยเห็น
อยู่ตรงไหนลูกร้านอยู่ทางไหน ร้านอยู่ทางไหน
ตรงนี้
คุณไม้ร้านอยู่ทางไหน
ตรงนี้
เอ้ยไม่ใช่พี่เขาไม่ต้องรีบสิ ขาลุย ลุยแหละ ของเล่นของกินขอให้บาก EP นี้คือเป็น EP สายบุญนะครับ เดินเที่ยวเดินเล่น ขนมโบราณรู้จักไหม
ไม่รู้อยู่
โอ้นี่ครับน้องๆที่นี่ก็มีขนมโบราณเคยกินกันไหม
จะกินอะไรเนี้ย
เคยกินกันไหม
อยากได้
เบลตะก้ามาใส่เบลตะก้ามาใส่
มันใส่แบบเนี้ย
ตะกร้าอยู่หน้าป๊าป๊าเองฉกคอเลยถือด้วย โหอันนี้มีขนมโบราณ ขนมโบราณขนมโบราณ น้องๆเคยกินกันไหมครับสมัยเด็กๆ
แม่คะมันฝรั่งนะยังไม่เคยกินเลย
หมากฝรั่ง
นี่อะไรอ่ะแม่
นี่ เลือกซื้อขนมโบราณร้านขนมมีสุขนะจ๊ะ ร้านขนมมีสุขขนมโบราณ นะครับที่ตลาดโก้งโค้ง อันนี้คุณไม้กำลังทำอะไรอยู่ โอ้โหน้ำเต้าปูปลา เด็กๆเคยเล่นกันไหม โอ้ย ทำอะไรนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไหนให้ป้าดูดิ
ลูกหมูได้ด้วย
ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
คุณแม่ครับวันนี้ด้วย
โอ้โห
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ตัวเองยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแต่ก็หยิบใส่หยิบใส่ คุณไม้หยิบก่อนแต่พี่เขาหยิบให้แล้วเห็นไหมน่ะทำร่วง
นี่ไม่เอาแล้ว
จะหยิบแต่ของเล่นนะคุณไม้นะ
แม่ดูนี่นะ
โนโนโนมั่วไปหมดเลย มั่วไปหมดเลยเราเนี่ย
แม่คะหนูมาทำอะไรดูนะแม่
ไม่ไม่ไม่ ไป มั่วทีหลังมั่วตี
มาจ่ายตังค์แล้ว
เอานี่ด้วย
มันของกินมัน
ไม่อันนั้นมันคือ
ของกินดิเอาของเล่น คุณแม่ครับ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ป๊าป๊า
ไม่ดูสิ
ขออันหนึ่งนี่อันนี้ของป๊าป๊านะ ของ
อันนี้ไม่กินเป็นเหรอ
เป็นบ๊วยนะครับ
ขนมขี้แมว
ขนมขี้แมวเคยกินเปล่าขนมขี้แมว แมวอ่ะแมว
อันนี้
เอื้อ
ทอฟฟี่ถั่ว
ในทอฟฟี่ถั่ว น้องๆเคยกินไหมทอฟฟี่ถั่ว
<laughs>
โอ้ย
ไปจ่ายตังค์คุณยายกัน
ต่อแถว ไปต่อแถวรอจ่ายตังค์
ตอนนี้ที่วัดอรุณฮะงาน
แม่
ไม่มีลม เลยต้องเอาตั้งไว้ข้างล่าง
รอจ่ายตังค์อันนี้คุณไม้รอจ่ายตังค์นะครับ
ตอนนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวให้คุณยายคิดตังค์ก่อน
ให้คุณยายคิดตังค์ก่อนนี่คือคุณไม้กำลังจ่ายตังค์นะครับ รอจ่ายตังค์ยิ้มด้วย โอ้โห นี่พี่เขาใส่ให้แล้วนี่พี่เขาคิดตังค์ให้แล้วนี่
นี่มีถุง
โอ้โหตอนนี้ก็คือ ใส่นะครับ เป็นถุงกระดาษรักโลก
ไปแล้ว
ย่อยสลายได้
โดนรัชกาลที่4
ครับผมเดี๋ยวพี่เขามัดให้ด้วย
แต่เขาจ้างมา
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นคุณไม้เดี๋ยวหล่น เฮ้ยสะดุ้งด้วย
ปืนอะไรกันแน่เนี่ย
ได้ของเล่นยัง ได้ของเล่นแล้วหันมายิ้มด้วย
ว่าวกันนะครับว่าวใหญ่
คันจิโร่
ครับ
คันจิโร่เร็วคันจิโร่
ได้อีกแล้ว ทุกที่ต้องมีของเล่น นะครับอันนี้ไม่ต้องใส่ถุงนะครับเดี๋ยวถือไปเลยไหนลองยิงปืนให้ป้าดูดิ สะดุ้งด้วยดิสะดุ้งด้วยดิพอพอพอ พอ
พูดอะไร
พอ
ปิดประตูรถเลย
ปิดประตูรถอีก อ๋อจะกลับคุณน้าจะกลับบ้านแล้วคุณลุงคุณตาจะกลับบ้านแล้วปิดประตูรถให้ใช่ไหม
คือคุณลุงคุณตา
จะเอ
ยังเอ๋
๋ นี่แล้วก็เที่ยวสนุกแล้วดูหัวดิครับที่ตลาดโก้งโค้งอยุธยานะครับ เป็นรถไฟอยุธยาโก้งโค้งกลับกรุงเทพแล้ว ก็ น้องๆทุกคนก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย
ไปแล้วครั
บ๊ายบาย
บเจอกัน EP หน้าหรือคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย